คนรอบข้างของคุณอาจจะเป็นโรคร้าย หรือตัวคุณเองก็กำลังกังวลว่าหากเป็นโรคร้ายจะมีเงินรักษาพอไหม มะเร็งถือว่าเป็นโรคที่ค่ารักษาแพงที่สุด โดยค่ารักษาของมะเร็งนั้นขึ้นกับวิธีการรักษา เช่น รักษาด้วยเคมีบำบัด ค่ารักษา 90,000 ถึง 150,000 บาท ยามุ่งเป้า 2.7 ถึง 4.6 ล้านบาท ภูมิคุ้มกันบำบัด 3 ถึง 15 ล้านบาท เจอจริงๆ กับคนใกล้ตัวเลยค่ะ น้องคนหนึ่งที่แขรู้จัก อายุเพียง 40 เท่านั้นเอง ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ เขารักษาโดยใช้ยามุ่งเป้า เข็มละ 200,000 กว่าบาท ค่ารักษาทั้งหมดกว่า 2 ล้านบาท แต่โชคดีที่เขามีประกันสุขภาพ ทำให้เขาไม่ต้องจ่ายค่ารักษาแม้แต่เพียงบาทเดียว ทำไมคนที่ฉลาดในการวางแผนการเงิน เขาถึงทำประกันสุขภาพ เพราะเขาจัดการความเสี่ยงในค่ารักษา เพื่อไม่ให้กระทบกับเงินในกระเป๋าของเขานั่นเอง สมมุติจ่ายเบี้ยประกันปีละ 40,000 บาท หากป่วยด้วยโรคร้ายแรง คุณไม่ต้องจ่ายเงินค่ารักษา 10 ล้านนั่นเอง ประกันสุขภาพ Health Fit DD ของไทยประกันชีวิต มีค่ารักษาสูงถึง 30 ล้านบาทต่อปี จ่ายเบี้ยประกันเพียงแค่หลักหมื่น แต่คุ้มครองคุณถึงหลักล้าน และเป็นแผนที่ยอดนิยมที่สุดในตอนนี้ หากใครกำลังกังวลเรื่องมะเร็ง อยากปกป้องเงินในกระเป๋าของคุณ ทักปรึกษาแขได้เลยนะคะ